ไอ้เหี้ยเวลากูแข่งพวกมึงเกิดอย่างยังไม่ได้เกิดเลย ไอ้ห่ามัน
เบสิกเจ้าของช่องแล้วก็ป๋าหรืออะไรเนี่ยโม้ว่าแรงไม่ไปแข่งดู
ว่าผมโม้อะทำโนวามาแข่งกับผมดิ
จริงเหรอ
ทำโนวามาแข่งกับผมดิ
เฮ้ยป๋าท้าออกสื่อนะ
ไหมก็ให้รู้ดิว่าอย่าเก่งแต่คำพูด
จริงเหรอ เฮ้ย
อย่าเก่งแต่คำพูดโดนคันนี้ไปไม่เห็นคุยเลยคุยมั้งดิ
ท้าจริงเหรอป๋า
ท้าจริงดิ
ป๋าพูดเองนะ จริงละป๋าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค
เขาจ้องจะเล่นคุณ
พูดตรงๆเลยอันนี้แบบจริงจังเลยนะไม่ได้แบบทำบันเทิงนะคือประมาณแบบว่ามีคนเขาคอมเมนต์ว่า
จริงจังนะ อืม
เห็นพูดเหลือเกินไอ้เบสิกเจ้าของช่องแล้วก็ป๋าหรืออะไรเนี่ยโม้ว่าแรงแรงไม่ไปแข่งดูผมก็คิดว่ายังไงก็ต้องแข่ง
อืม อืม ครับ
ก็ไปแข่งกันเนาะดีไหม
ไอคนที่ว่าเบสิกโมว่าผมโมอะทำโนวามาแข่งกับผมดิ
จริงเหรอ
ทำโนวามาแข่งกับผมดิ
เฮ้ยป๋าท้าออกสื่อนะ
ไหมก็ให้รู้ดิว่าอย่าเก่งแต่คำพูด
จริงเหรอ เฮ้ย
อย่าเก่งแต่คำพูดเก่งรู้ไปหมดรู้ยันมดมีเมนนี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนเราอย่าไปเก่งขนาดนั้น
อ๋อ
ถ้ารู้ยันมดมีเมนเนี่ยทำโนวามาแข่งกับผมดิเหมือนกันเนี่ยโครงเคิงคำเดินน้ำหนักเท่ากันอะไรเท่ากันคนขี่หลังถนน
เฮ้ย อ๋อ
อย่าคอมเมนต์
อ๋อ
แบบที่ว่านั่นคนเรามันก็มีจิตใจมีด้วยกันทั้งหมดเลยแหละจะคอมเมนต์เล่นคอมเมนต์จริงก็
อ่า ไม่พอดีเขาเม้นแบบนั้นผมก็เลยคิดว่าแต่ผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะแต่ผมกลับมองว่าเดี๋ยวทำลองแข่งดูแล้วกัน ว่าจะพอจะมีที่ยืนมีถ้วยอะไรกลับบ้านไหมอะไรเงี้ยก็ลองดูเนาะ
เรา
แต่เราไม่ได้มั่นใจ100%หรอกว่าเราจะได้โพเดียมอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่าถามว่ามีคนบอกว่าทำไมไม่แข่งเดี๋ยวเคเดี๋ยวลองดู
ใช่ มัน เอาไฟมาเลย
ขอพัฒนารถอีกนิดนึงนะฮะพัฒนาความสมบูรณ์
มันก็ รถอ่ะมันต้องพัฒนาแล้วเราก็ไม่ได้มีคนขี่เรื่องเราไม่ได้มีคนขี่ที่เก่งๆเราไม่ได้มีคลาส
ใช่
A คลาส B คลาส C รถเรารถหลังถนนเรื่องอ่ะใครทำได้ทนกันนี้ไหมล่ะ
ครับ จริง
มาดิ
อันนี้ยังไม่พังเลยนะ
ทำได้ทนตอนนี้ไหม
จริง
โดนคันนี้ไปไม่เห็นคุยเลยคุยมั้งดิ
อ้าวเป็น
โดนโนวาคันนี้คุยมั้งเนี่ยบางที
ไม่เขาจะให้เราไปเจอกับพวกตัวแข่งจักยงจักยาวผมก็บอกไปว่ามันไม่ได
อ๋อมันไม่ได้รถมันแค่
้เพราะว่าหนึ่งเลยคือเครื่องยนต์พวกนั้นมันเป็นเครื่องตัวแข่งแล้วก็เครื่องทำมาหลักแสนอันนี้ต้องยอมรับว่าเขาทำแรงจริงเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมล่ะป๋าเพราะเดี๋ยวนี้ถังปาดวิ่ง10ต้นๆมันแรงมากเลยเนาะ
มันก็ใช่
ใช่ไหม ไม่ได้แบบว่าจะไป อะไรหรอกแต่แค่อยากจะสื่อว่า เขาคอมเมนต์แบบนั้นก็เลยคิดว่าเราลองแข่งให้เขาดูไหมอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เอาลุงNovaจะเอาไปแข่งครั้งแรกก็รู้สึกแบบ
เอานะแหม
อันนี้ทรงนี้เป็นรถแข่งไหมป๋า
ใช่
มันเป็นรถแข่งได้ไหมทรงเนี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นรถแข่ง
ไม่ได้เนาะ
มันเป็นรถแข่งไม่ได้หรอกมันก็แล้วว่า
เนี่ยลองดูดิมันเต็มๆนะ
แต่ถามว่าใครทำแล้ว
อ่า
วิ่งได้ขนาดนี้แล้วทนว่าอย่างเงี้ยทนเงี้ยได้ไหมล่ะถ้าทนได้อย่างเงี้ยโอเค
อ๋อ โอ้ยผมลงคลิปเขาบอกที่ว่าไปแข่งกับกระบะแข่งก็10 โลไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนไปเม้นตอบว่าพี่เอาเงินไปสร้างสนามให้เขาได้ไหม10 โล <laughs> ผมก็เลยไม่อยากตอบอะไรก็ไม่เป็นไรอะ
เอาตะไคร้โค้งมาดิเร็ว
ก็ดีใจที่แบบว่าคนไปคอมเมนต์แบบเข้าใจนะแบบว่ามีการบอกประมาณแบบเอาไปแข่งกับ10กระบะสัก10 โลไหมก็มันไม่มีที่เนาะป๋าเนาะ
เขาสร้างคอนเทนต์เขาก็
ใช่
เขาให้เข้าใจบางทีมันก็
อยากให้บันเทิงจริงๆแล้วผมที่ว่าป๋าแบบพูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็เป็นการแสดงนั่นแหละใช่ป่ะ
บางที มันก็เอาจริงจริง
แสดงไหมหรืออ้าวเรื่องจริงเหรอ
จริงผมเอาจริง
อ๋อเมื่อกี้เดือดจริงเหรอ
จริงเดือดจริง
อ้าว อ้าวอ้าวชิบหายละ
นี่มันก็คุยบางทีก็คุย มันก็คุย
เฮ้ยเมื่อกี้แกเดือดจริงเหรอนึกว่าแกเล่นนะเนี่ยไม่เล่นเหรอ
เราก็
เรา
จริงเอาจริง
อ้าวเมื่อกี้เดือดจริงนะอ๋อเมื่อกี้ท้าจริงเหรอปะ
ท้าจริงดิ เหมือนกันนึงมาเหอะ กูทำได้เองเนี่ยกูทำได้เองหมดเลยกูไม่กลัวเลย
เฮ้ย
กลัวที่ไหน ไอ้ประเภทที่ว่าแหมเห็นเขาวิ่งหน่อยจะมาอิจฉาเขาจะมาว่าเขาอย่างง้นอย่างนี้อย่าไปเอ่ยเอานะ
ผมไม่กลัว โอ
คนเรามันก็นิดนึง
้ เดี๋ยวก็จะมีการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆนะครับพร้อมที่จะแข่งขัน
คนจะทำแบบไหนนะว่าเราจะทำ
ใช่
ให้มันเป็นรถหรือจะทำให้เป็นเรือ
อ๋อ
มีแค่นั้นแหละถ้าทำให้เป็นรถมันก็เป็นรถถ้าทำให้เป็นเรือมันก็เป็นเรือ
อืม
แต่นี่ว่า เรายุคนี้เราก็ทำมาหากินเราก็
อืม
ช่วยกันไป เราอย่าไปโห
อืม
มันไม่มีหรอกรถ คันนิดเดียวซีซีนิดเดียวจะไปแข่งก็ไอ้พวก
ครับ
แม่6สูบ4สูบมันเป็นไปไม่ได้แต่ถามว่า
แต่ผมทำไง
ยัง อย่างน้อยๆกู
ผมทำให้ดู
ก็ทำให้ดู
ใช่ทำเอามันไม่มีหรอก
มันก็ เอาแค่นั้นนะเราก็ อยู่ในกรอบในแนวของเราเราก็สายบันเทิงนิดนึง
นี่
เราไม่ใช่ว่าเราก็โอ้โหอะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่
เออ
เราได้ แต่ว่าเห็นใจกันนิดนึงยุคนี้แล้วเราก็ช่วยกันพักพวกกันอะไรกัน
อืม
บางคนก็น่าสงสารนะ
ครับ
คนไม่เคยมีรถไม่เคยมีไปแข่งเนี่ยโอ้ยมันไส้
อืม เออ อ้าว
ทำไมไม่เอาไปแข่งล่ะไอ้เหี้ยเวลากูแข่งพวกมึงเกิดอย่างยังไม่ได้เกิดเลย
อืม
ไอ้ห่ามันแล้วก็จะมาว่าคนโน้นคนนี้อย่าไปว่าเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นป่าใจเย็น
มันไม่ใช่หรอก
ป่านี่ก็จะบวกอย่างเดียวเลย
นิดหน่อยเราก็ยอมกันไป
ป่าก็จะบวกอย่างเดียวเลยใจเย็นป่าใจเย็นป่าต้องใจเย็นนะ
ผม ไม่บวกหรอกแต่ว่าผมไม่ยอมอยู่แล้ว
ผมไม่กลัว
ผมไม่
<laughs> แล้ววันนี้สิ่งต้องแก้ก็ที่ผมเจอมานะป่าก็คาบูแล้วก็ท่อนะครับ แล้วก็อาจจะทำเสื้อสักหน่อยเนาะ
ก็ ได้
เอาสักลูก59อะไรประมาณนี้เนาะ
เอาเสื้อแบบไหนเสื้อผมไม่กลัวหรือว่าผม
ไม่เสื้อสูทธรรมดาเออเสื้อสูทธรรมดา
พอแล้ว อ๋อเสื้อตัว นึกว่าผมไม่กลัวสมพอแล้วนะ
เอา เป็นลูก59แล้วกันแบบว่าตอนนี้มันลูกน้อยลูกเล็กไง เอาใส่เป็น up ดีกว่า up CC สักหน่อย JR นี่ก็น่ากลัวนะป๋าแต่ว่าเรากลัวไหม
เจไอ ให้ไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องลองดูแล้วกันเดี๋ยวรอลุ้นดู
อ๋อ
เดี๋ยวรอผู้ชมทางบ้านก็รอดูแล้วกันว่า J อม JR จะมาเจอกันก็คือเป็นการกระชับมิตรแข่งสนุกสนุกไม่ได้แบบจริงจังไม่ได้มีวางอะไรเลย เอาง่ายๆเอามันอ่ะ อันนี้ก็กำลังทำท่อให้
ระวังนะครับ ถ้าเจอคันนี้มันเนี่ยจะมันออกนะครับ
ใช่ครับ
กลัวมันจะออกนะครับระวัง
อ๋อ
นิดนึง อย่าหาว่าขิงอีก
มันจ้า
นะ
ซะเหลือเกินก็นั่นแหละพร้อมแข่งขันนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
โอ้โห โอ้โห เร้าใจ อะไรป๋า ไม่รู้ ไหนป๋
ฝีมือใครฝีมือใคร
าลงคาถาก่อนลงคาถาก่อนลงคาถาก่อน
ไปลงมาแล้วนี่ฝีมือใคร ฝีมือใคร
เปลี่ยนท่อเรียบร้อยเปลี่ยนท่อเรียบร้อยอัปเกรด <laughs> ทำไมโยนอย่างนี้อ่ะ ไปลองให้ท่านผู้ชมไม่ดูเดี๋ยวอยากฟังเสียงว่าท่อใบใหม่อ่ะ ทำไงดีอ่ะเอาเนี้ยท่อใบเดิมอ่ะ
ก็ ดูครับ ดูพวกมันทำผมเนี่ยทำให้ตลอดนะงานเนี่ย
<laughs> ไม่อันนี้คือวิ่งดีกว่าท่อเดิมไหม
โอ้นี่เหรอ
อ้าว
ทิ้งได้เลยครับ
ป๋าพูดเองนะป๋
เยอะเลยโอ้
าพูดเองนะ
ใช่
จริงละโอเคไหมเอาละครับป๋าดิดได้จะลงคาถาให้กับลุงโนวาอีกครั้งเพื่อจะได้กลับมาโลดแล่น ก่อนแข่งขัน ที่จะถึงนี้ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ของจริง โอ้ยมี
ใครอยากจะเจอโนวาคันนี้ ได้เจอแน่ครับตอนนี้
มาที่ร้านได้เจอ
เราเปลี่ยน มาเปลี่ยนแล้วครับนี่ครับ
<laughs>
เปลี่ยนท่อตัวใหม่ครับตอนนี้ใช้ลายก็เดิมไม่บอกครับว่าวิ่งกว่าเก่าไหมครับ
นี่
แต่ผมไม่กลัวนะครับ
นี่ ถึงกับโยนท่อเก่าทิ้งคิดดูแล้วกันคนเรา
ก็ มันใช้ไม่ได้แล้วครับหมาไม่แดกเลยโอ้ยตายเลย
ธรรมดาเขามีต่อให้คนอื่นเขาบ้าง
แต่ไม่ใช่ผมก็ต้องเก็บท่อกลับมาครับ
อ้าว
เป็นอนุรักษ์ไว้ครับ เก็บเอาอนุรักษ์ไว้นี่ก็ไปดินหุ่นกินครับไปจอดไว้
ใช่ใช่
ไม่รู้ท่าไหน
ใช่ใช่
ดูครับ ก็เลยต้องเอาใหม่ครับ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรป๋าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค เดี๋ยวตบหน้าไม่เลย คิดดู
ก็ป๋าไม่เอาแล้วว่า
พอรู้เรื่อง ครับผมไม่กลัวดินมหาชัยครับ คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
เสื้อ 2T MotoBike นะครับใส่แล้วเก๋าอย่างแน่นอนนะครับแขนสั้น 550 บาทนะครับแขนยาว 590 นะครับมีสีดำและสีขาวนะครับก็ตามคอนเซ็ปต์ช่องของผมเลยนะครับผมไม่กลัวนะฮะพิเศษมากกว่านั้นนะครับถ้าใครสั่งเสื้อนะครับรับสติ๊กเกอร์ผมไม่กลัวทันทีนะฮะต้องสั่งเสื้อเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับไม่มีขายนะฮะแล้วถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อ ID Line ด้านล่างนี้เลยนะฮะหรือทักเพจผมมาก็ได้นะครับ